เพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรครับ ที่มีการเจอมนุษย์ต่างดาวที่ไมอามี่ของสหรัฐอเมริกาในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา วันนี้เรามาตื่นรู้เรื่องนี้กันครับ แต่ก่อนที่ไปตื่นรู้นะครับอย่าลืมนะครับเพื่อนๆที่อยากได้ภาพสวยๆด้วยการ generate ภาพด้วย เอ ไอ นะครับไปใช้ที่ BigBot ได้นะสมัครฟรีนะครับและนอกจากนี้ยังสามารถที่จะทำเงินออนไลน์กับทุกคนด้วยนะครับไปที่หน้าโปรไฟล์ครับ ช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ มีข่าวแบบฮือฮามากๆเลยนะครับก็คือพบเห็นต่างดาวนะครับที่ไมอามี่ของสหรัฐอเมริกานะครับ และแน่นอนที่สุดฮะข่าวนี้มันจะกลายเป็นข่าว fake ข่าวลวงทันทีเลยนะครับ เรื่องนี้ก็มีการพูดคุยกันนะครับ ในองค์กรต่างๆ ที่สหรัฐอเมริกาด้วยนะครับพอจะสรุปได้อย่างนี้ทุกคน การปรากฏตัวครั้งนี้เนี่ยเป็นการปรากฏตัวที่จริงนะครับเป็นเรื่องจริงครับเขาบอกเพราะว่าวันนั้นเนี่ยเป็นวันที่รถตำรวจนะครับประมาณสักห้าสิบคันนะครับมาที่เหตุการณ์นะครับที่เป็นการปรากฏตัวของต่างดาวตนเดียวหรือคนเดียวนะครับเขาบอกว่าโหไม่น่าไม่น่าจะเป็นเหตุการณ์แบบเล็กๆนะครับเขาก็บอกว่าข่าวนี้เป็นข่าว fake หลายคนเขาพยายามตีข่าวว่าเอ้ยมันเป็นข่าวนักศึกษาตีกันนะครับที่มีรถตำรวจถึงห้าสิบคัน แต่ว่าในขณะเดียวกันนะครับในค่ำคืนนั้นเนี่ยก็มีการห้ามบินบนน่านฟ้าด้วยอันนี้สำคัญนะครับแต่ว่าในที่สุดนะครับก็อย่างที่ทุกคนรู้นะเวลาข่าวออกมาแบบนี้เนี่ยมันจะกลายเป็น fake news เสมอนะครับมันจะกลายเป็นข่าวลวงข่าวปลอมไปซะหมดเลยฮะ ถ้าเราไปติดตามหน่วยงานหรือว่าองค์กรหรือว่ากลุ่มที่เขาคุยกันเรื่องของต่างดาวนี่ครับแล้วก็จะพบว่าในวันนั้นที่สหรัฐอเมริกาหรือวันที่ใกล้เคียงกันเนี่ยไม่ได้มีการปรากฏตัวที่ไมอามี่อย่างเดียวเลยครับยังมีปรากฏตัวอยู่ที่ ห้างสรรพสินค้าด้วยนะครับซึ่งตอนที่เราเจอที่ห้างสรรพสินค้าเนี่ยจะเป็นมนุษย์ต่างดาวครึ่งตัวนะครับครึ่งตัวสูงประมาณสักแปดฟุตนะครับแล้วมีคนเห็นปรากฏว่าข่าวนี้ก็ถูกทำให้เป็นข่าวลวงเหมือนกันนะครับว่ามีคนตกอกตกใจมากๆเลยนะครับทีนี้ผมไปศึกษาทำตามกลุ่มต่างๆนะครับรวมทั้ง ที่ผมติดตามที่ช่องอยู่ของคุณอนาทาลีเนาะ ช่อง Awaken with Natalie ทุกคนไปติดตามดูนะครับก็จะพบว่ามันเป็นเหตุการณ์ที่จริงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงนะครับที่เขาบอกว่ามันเกิดจากการเปลี่ยนค่านะครับของดวงอาทิตย์นั่นเองหรือหลายคนอาจจะรู้จักในเรื่องของ solar flare นะครับคือโลกเนี่ยมันจะกลับจะมีการยกระดับ คลื่นความถี่มากขึ้นนะครับทีนี้ต่างดาวเหล่านั้นเนี่ยปกติในเวลาเขาอยู่ในโลกหรือเขาแอบอยู่ในโลกนะครับเขาก็เขาก็ไม่รู้ว่าในช่วงขณะเวลานั้นเนี่ยมันจะมี solar flare ที่แบบจะทำให้ ความถี่ของโลกมันเข้มข้นคือโลกเนี่ยมันมีการสั่นสะเทือนเหมือนเรา มันเป็นพลังงานเหมือนกันนะครับเป็นเป็นช่วงที่โลกนี้กำลังเปลี่ยนแล้วก็มีการสั่นสะเทือนแบบ รุนแรงหน่อยเดี๋ยวก็เลยทำให้ แทนที่เขา ปกติต่างดาวเหล่านี้เขาจะพรางตัวอยู่แล้วนะครับเพราะว่าด้วยเขามีคลื่นความถี่ที่สูงกว่าเราก็จะมีการพรางตัวแต่ว่าเขาอาจจะไม่รู้ตัวว่าในขณะเวลานั้นเนี่ยคือ solar flare เนี่ยมันค่อนข้างแรงจากดวงอาทิตย์เนี่ยฮะก็เลยทำให้พลังของเขาเนี่ยมันเหมือนภาพยนตร์เรื่องใดเรื่องหนึ่งที่แบบเฮ้ยมันเป็นภาพแบบไม่ค่อยชัดอะเข้าใจไหมอาจจะภาพเลือนๆลางๆเกิดขึ้นนะครับหลายคนบอกว่ามันอาจจะเป็นโฮโลแกรมอะไรประมาณนี้แต่แท้ที่จริงแล้วเนี่ยไม่เป็นการผิดพลาดนะครับของการป้องกันตัวเท่านั้นเองนะครับที่เขามีการพูดคุยกันนะครับ หลังจากนี้ไปจะเกิดอะไรขึ้นบ้างฮะในปี สองพันยี่สิบสี่เนี่ยเขาบอกว่าถ้าวันนี้เรามาตื่นรู้กันเรื่องของ ยู เอฟ โอ หรือว่ามนุษย์ต่างดาวเนี่ยมันจะมีการปรากฏตัวมากขึ้นแต่ อย่างไรก็ยังไม่ชัดเจนเพราะว่ามันยังไม่ถึงเวลาที่จะแบบให้คนได้ตื่นรู้แบบชัดเจนแต่มันจะมีการใส่สี กับมนุษย์ต่างดาวนะครับช่วงที่เขาอยากจะเปิดมนุษย์ต่างดาวนี่เขาจะไม่เปิดเฉยๆนะในในในรัฐบาลบางรัฐบาลเนี่ยเขาจะเปิดว่าเขาจะมีเหตุการณ์นะครับที่อาจจะทำให้เกิดสงครามนะครับและท้ายที่สุดเนี่ยเขาก็จะโบยไปให้ที่มนุษย์ต่างดาวนะครับแล้วก็จะบอกว่าเนี่ยเป็นฝีมือของมนุษย์ต่างดาวตอนนั้นแหละครับเขาจะเปิดตัวมนุษย์ต่างดาวนะครับคือที่จริงเนี่ยเขาควรจะเปิดตัว นะครับแต่ว่ายังไม่ถึงเวลาแต่การเปิดตัวนี่ก็อย่างที่คนรู้นะมันจะเปิดแบบโอ้โหทันทีทันใดที่ทำให้เกิดคนคนอาจจะกลัวได้นะครับอาจจะมีภาวะเรื่องเศรษฐกิจอะไรเกี่ยวข้องกันหมดเลยดังนั้นต่อไปนี้นะฮะ สองพันยี่สิบสี่ จะมีการเปิดตัวข่าวโน้นข่าวนี้ข่าวนั้นอะไรอย่างนี้ฮะแล้วก็เรื่องของสงครามนะครับโหเรื่องนี้น่าคุยฮะเราคุยกันต่อดีกว่าจริงๆแล้วผมไม่ได้มาอัปเดตเรื่องโอมตื่นรู้มานานเลยครับมาพูดคุยกันยังไงถ้าเกิดใครชื่นชอบแบบนี้ก็กดติดตามด้วยนะกดหัวใจด้วยและที่สำคัญแล้วมาติดตามกันอีกครับเดี๋ยวครั้งหน้าจะมีเรื่องราวอัปเดตดีๆเกี่ยวกับเรื่องของต่างดาวและเรื่องของจักรวาลของเราใครมีความคิดเห็นอย่างไรอย่าลืมคอมเมนต์กันได้นะครับและอย่าลืมนะฮะสำหรับคนที่อยากจะใช้ เอ ไอ สร้างรูปสวยๆหรืออยากจะไปเรียนรู้นะครับว่าเอ้ยเราจะทำเงินจาก เอ ไอ ได้เหรอ เอ ไอ ตัวนี้ชื่อ Big Bot นะครับไปที่หน้าโปรไฟล์นะครับ